สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส้ม สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมโบสถ์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ แม่ส้มพามาเที่ยวชมโบสถ์ค่ะ โบสถ์แห่งนี้มีชื่อว่า Saint John Church Center ค่ะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ สวยไหมคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มจะพาชมรอบๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม Church of England นะคะ โบสถ์แห่งนี้สร้างเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศข้างๆค่ะ สวยเชียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ โบสถ์นี้เก่าแก่มากค่ะท่านผู้ชม มีอายุเกือบกว่า สองร้อย ปีเชียวค่ะ ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับโบสถ์นี้ กว่าจะสร้างได้คือใช้ความลำบากมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ นักบวชต้องไปเลี่ยงเรี่ยไรเงินจากชาวบ้านในสมัยนั้นได้ สองพัน ปอนด์ค่ะ เอามาพอรวบรวมเงินได้แล้วถึงจะมาก่อสร้างโบสถ์แห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะบรรยากาศรอบนอกค่ะ เงียบสงบ สวยเชียวค่ะ นู่นก็จะเป็น อ่า ข้างหลังโบสถ์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ มีนาฬิกาบอกเวลาด้วยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่จะเป็นข้างหลังโบสถ์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะ หินล้วนๆเลยค่ะ โบสถ์ โบสถ์นี่ก่อสร้างด้วยหินล้วนๆ ตั้งแต่สมัยเกือบสองร้อยปี ว้าว น่าทึ่งมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่จะเป็นประตูด้านข้างนะคะ ประตูสวยเชียวค่ะ นี่จะเป็นข้างหน้าโบสถ์นะคะท่านผู้ชม มีนาฬิกาอยู่ตรงกลางพอดีเลยค่ะ นั่นก็จะเป็นทางเข้าโบสถ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ โบสถ์แห่งนี้แม่ส้มยังไม่เคยเข้านะคะ อยู่ห่างจากบ้านแค่ห้านาทีค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆข้างโบสถ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ โบสถ์ก็อยู่ติดกับถนนเมนหลักเลยค่ะ มีนาฬิกาอยู่ตรงกลาง ทั้งสี่ทิศเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีนาฬิกาบอกเวลา สี่ทิศ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดแม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ